สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพา มาเที่ยวแม่ฮ่องสอน วันนี้แป้งอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวชมบ้านกะเหรี่ยงคอยาว หรือที่เรียกกันว่าปาดอง ไปเที่ยวชมการทอผ้าพันคอของหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ยังมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบเรียบง่าย และก็ยังคงมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นภูมิปัญญา ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นคน ถักทอแล้วก็เด็กๆตัวน้อยๆพร้อมที่จะสืบสาน
เราเดินทางจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอน มุ่งหน้าทางด้านทิศตะวันตก ไม่ถึง 30 นาทีครับ เราก็ถึงบ้านห้วยเสือเฒ่า หมู่บ้าน กะเหรี่ยงคอยาว หมู่บ้านที่นี่เขามี ตลาดชุมชนครับ เพื่อที่จะให้ ชาวบ้าน ได้มาขายของ ให้แก่นักท่องเที่ยว ซึ่งสินค้าแต่ละชิ้นแล้ว ดูแล้ว ก็ ต่างเป็นสินค้า งานฝีมือครับ หรือบางอย่างเราจะเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านก็ได้ และที่น่าสนใจ ทุกวันชาวบ้านที่นี่เขาจะแต่งตัว ใส่ชุด ชนเผ่าของเขา นะครับ ซึ่งจุดเด่นก็ จะมีห่วงคอ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆที่นี่ เขาก็ใส่ห่วงคอกัน เป้าหมายของเราวันนี้ครับ อยู่ที่ ผ้าพันคอทอมือ นะครับผ้าพันคอกะเหรี่ยงคอยาว ทอด้วยมือ วันนี้ จะพามาดูตั้งแต่ การสาวด้าย นะครับไปจนถึง การทอ ด้วยมือ นะครับหรือแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน ผมมาที่ หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนี้ ผมได้มาเจอกับ น้องผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อ มาชา เธอได้ สืบสาน ภูมิปัญญา ของมารดา นั่นก็คือการทอผ้าพันคอ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมาชาค่ะ
มาชะ
มาชาค่ะ
มาชะอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
26 ปีค่ะ
26เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เราสืบทอดเรื่องการทอผ้า
ค่ะ การทอผ้าค่ะ
จากแม่
ค่ะ
ครับแม่เรายังทอไหมตอนนี้
ทอค่ะ
ทออยู่เนาะ
ทออยู่ค่ะ
ทำไมเราถึงทอผ้าทำไมเราถึงเลือกทอ
ก็ ประเพณีของเรา
ก็เป็นเนาะเป็นอาชีพของเราเนาะ
ค่ะอาชีพของเรา
น้องเขา จะอาสา พาเรา ไปเรียนรู้ เรื่อง การทอผ้า เราไปติดตามกันครับ ในการทอผ้า พันคอ น้องมาชาบอกว่าไม่ได้มีอะไรมาก วัสดุอุปกรณ์ ก็หาได้จาก ในหมู่บ้าน ก็อย่างที่เราเห็นแล้วครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ก็มีไม้ไผ่เหลา นะครับในขนาด ไม่ใหญ่มาก นะครับก็ ประมาณ 1.5 มิลนะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาวประมาณ1ฟุต นะครับแล้วก็มีกี่ นะครับ มีกระสอบ ที่เขาจะใช้คาดเอว เวลาทอผ้า แล้วก็มีแท่นไม้ครับเอาไว้สาวด้าย นะครับ
คือผ้าพันคอก็คือจะเกิดที่ ร้อยกว่าบาท
ในการทอผ้านี้ นะครับน้องบอกว่า ใช้เวลาทอไม่นานครับครึ่งวันก็เสร็จ นะครับ ก็จะได้ผ้าพันคอ หนึ่งผืน สวยๆแบบนี้ นะครับ หากใครอยากจะเรียนรู้ นะครับ ก็มาเที่ยวมาชม นะครับที่ หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนี้ได้นะครับ แทบจะทอกันทุกบ้านแล้วครับ ก็เป็นอาชีพหลัก นะครับของ หลายครอบครัวที่นี่ นะครับ ก็ไม่ได้มี แค่ผ้าพันคอ นะครับ นอกจากนี้ก็ยังทอเสื้อ นะครับก็เป็นเสื้อกะเหรี่ยง เสื้อชนเผ่าของคนที่นี่ ใส่แล้วดูเก๋ไก๋ แปลกตาดีครับ นอกจากเสื้อแล้วยังมีย่าม นะครับไว้สะพายสวยๆนะครับ ก็มาเที่ยวมาเลือกชมเลือกหากัน นะครับ ที่นี่ก็ยังเปิดตลอด ต้อนรับ ท่านผู้ชมนะครับนักท่องเที่ยวมาเยือนตลอดปีครับ ก่อนกลับ วันนี้ได้พบกับคุณยายท่านหนึ่งอายุ 66 ปีนะครับอยู่ ในหมู่บ้านนี้มา 20 กว่าปี นะครับ
ครับ คุณยายชื่ออะไร
มาพอ
มาพอ
อ่า
อ๋อ
ซื้อมาพอ
อัน อายุเท่าไหร่ละครับ
66ค่ะ
ได้ไง
20 ปี
กี่ปีแล้วอยู่กี่ปีแล้ว
อ่ะ 20 ปีกว่าอ่ะ
20 ปีกว่า
ทอ
ทอผ้าด้วย
ทอผ้าด้วยนี่ก็ทอไม่ได้เลย2-3 ปีก็ทอไม่ได้ค่ะยุ่งมาก
อ๋ออายุมากเนาะปวดเอว
เออ ค่ะ
แกก็ฝากถึง ลูกหลาน ให้ช่วยกัน อนุรักษ์ สืบสานภูมิปัญญาของเรา สำหรับวันนี้ ทีมงาน ภาคสนามของรายการสองล้อตะลุยหมอก คงต้องจากลาท่านผู้ชม ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้า
บ้างคะสำหรับการเที่ยวชมจังหวัดแม่ฮ่องสอนสำหรับฝีมือการทอผ้าสวยๆของ ห้วยเสือเฒ่ามาเที่ยวชมแล้วก็อุดหนุนกันนะคะ